เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยแล้วกันนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farming Simulator 19 นะครับ ก็วันนี้ครับมาอยู่กับทีมงานของเราเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาขับรถเกี่ยวข้าวนะฮะ นี่เลยครับผมจอดอยู่คนละมุมเลยนะนะครับก็จะมีรถเกี่ยวข้าวแล้วก็เทรลเลอร์นะครับผมก็จะมีทั้งหมดสามคู่นะนะครับ นี่ก็จอดกันเป็นคู่เป็นคู่เลยนะ เทรลเลอร์เราก็ไปจอดไว้ในฟาร์มนะฮะนี่เลยนะวันนี้เรามากับ ฮีโน่สิงไฮเทคนะครับผมเป็นสิบสองล้อนะขนรถเกี่ยวแล้วก็วิกเตอร์ครับนี่คันนี้รถบังเอ็กนะครับผมน้องเปาจะขับคันนี้นะฮะ นี่ครับก็มากับรถเกี่ยวนะสามคันนะครับผมมีรุ่นอะไรบ้างก็ไม่แน่ใจนะผมก็ไม่ได้ดูนะฮะ <laughs> นะครับก็มีหลายรุ่นเลยนะฮะ วันนี้จะพาไปเกี่ยวข้าวครับก็พามาอยู่ที่ map ใหม่นะนะครับผมก็เป็น map ฝรั่งนี่แหละนะครับผมก็โหลดมาเล่นกันนะนี่เดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวข้าวไร่ที่สี่ไร่ที่ห้าไร่ที่หกนะนะครับผมก็ แปลงละแปลงละสิบไร่นะครับผมก็ประมาณสามสิบไร่นะนี่ครับสามคันนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าจะเสร็จไหมวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยละกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะ โอเคก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ นะครับ เดี๋ยวเอาเทรลเลอร์ไปใส่รถเกี่ยวก่อนนะฮะ ไม่ จอดในที่แบบโคตรแคบอ่ะดูดิ
นะครับ
ให้วิกเตอร์ไปก่อน
รถเกี่ยวเจ้าช้างไวไฟครับผม
เดี๋ยวให้ ให้วิกเตอร์ถอยก่อน เออเนาะ
เสียงถอยเสียงถอยเสียงช่องบินเลยนะพี่
<laughs>
บินทีเราหาอะไรเราจะหาจะทำมาหากินอะไรได้พี่
โอ้โดนชนโดนชน ไปแล้ว
ขอโทษครับผม
รอกันตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มงานเลยอ่ะโอ้โห
เฮ้ยผมไม่เลี้ยว
นี่ หมุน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 นะฮะหมุนโอ้เจ้าช้างขึ้นแบบไวเลย
ผมโหดเกินไงสสเต็ปคนขับเขาเก่งไง
อ่า test เทรลเลอร์ใหม่ครับวันนี้ เริ่มใหม่เทรลเลอร์ใหม่ นะครับผม
ให้เขานำนะ
แต่ว่ารถเกี่ยวรถเกี่ยว bug นะครับไอ้ที่มันลอยนี่ก็คือรถเกี่ยวล้อล้อมัน bug นะฮะ
มาเลยพี่
โอเค อู้โคตรสูงอ่ะนะครับสูงมาก
นำเลยครับนำเลย
แล้วรัดรัดเชือกมาอยู่ด้วยไงรถเกี่ยวนี่ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนเอ่อเดี๋ยวเรามาเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวเอ้ย เออถูกแล้วเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวา ไป เลี้ยวขวาอย่างเดียวครับผม อ่านี่ อันนี้คอนเทนต์ต่อไปครับผมเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมนี่ของเล่นใหม่นะสองคันนี้
นี่
อ่า
จอดรอครับผม
จอดรอจอดรอ
เอ้ยพี่
เดี๋ยวไปเปิด
รถเกี่ยวแม่ง
ไปเปิดประตูก่อน <coughs> ปึ๊บอ่าโอเค
โอวายโอวายโอวายรถเกี่ยวข้าวผมเอียงอ่ะนี่พี่
อะไรนะ
รถเกี่ยวข้าวผมเอียงอ่ะนี่
ชนเหรอ
ไอ ปากเกี่ยวมันไปเกี่ยวกับไอ้กิ่งไฟไฟกิ่งไงพี่
ไปกิ่งอ๋อ ปากเกี่ยวมันกว้างครับก็ต้องระวังเอา
ทางลำ
แค่รถเราก็เต็มเลนเต็มถนนแล้วนี่
โอเค เปารอเลย ไปครับผม ระวังไฟกิ่งนะ
โอ้ยดับฝีมือ
โค้งไวไม่ได้นะคว่ำนะบอกเลย <laughs> นู่นที่ไว้ก็ตีวงเลี้ยวนู่น
แต่รถเกี่ยว รถรถเกี่ยวเบากว่าไอ้แมคโครอยู่นะพี่ว่า นี่
ใช่พี่
เอ่อเดี๋ยวเราต้องไปเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวานะครับ
ไปครับ
นี่
ขับไว้ไม่ได้นะทุกคนอาจจะคว่ำนะผม เจ้าช้างเราค่อนข้างหนักนะ
ไม้ครับระวังกิ่งไม้ด้วยนะฮะ
ได้ครับผมไม่มีปัญหา กิ่งไม้เด้อกิ่งไม้เด้อ
เลี้ยวขวาก่อน
เอ้มุมกล้องซูมๆเข้าเข้าออก
คอแห้งว่ะ
ต้องอยู่ในรถนะ เอาไปโค้งโค้งหักโค้งหัก
นี่มาถึงแล้ว
ไปครับผม
ของเราไล่ไล่หกนะของเราสุดท้าย
ผมไล่ห้า เออจะคว่ำ
มา
เนี่ยไล่สี่ของเปาเล็กๆนิดเดียว
โอ้โห น้องเล็กไงน้องเล็กเดี๋ยวให้ให้น้อยกว่าเพื่อน
ผมก็ ผมต้องเข้าทางนี้ทางเข้าไล่เพราะผมอยู่ตรงนี้ เออ
ของเราอยู่นี่นะเดี๋ยวมี
ปิดปิดมอดลอยร้อยยังพี่ข้าวตายนะพี่
ฮะ
เออ
ไม่เป็นไรก็เหยียบไปเลย
อ่า
<laughs> สมจริงดี
โอเคครับผม อ๋อไปครับ อ่าจะเริ่มเกี่ยวนะทุกคนนะ
ไปครับผม เปิดอุ้มก่อนเปิดอุ้มก่อนแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะเปิดร่มหรือเปล่า
กดแต้มบอกเจ้าที่ด้วยนะพี่
เดี๋ยวพี่เปิดร่มก่อน
อย่าลืมกดแต้มบอกเจ้าที่นะพี่
กดแล้ว เดี๋ยวนะพี่ขึ้นไปกดร่มแป๊บนึง
นะครับ พี่แล้วรถใส่ข้าวพี่ข้าวเต็มไวนะรถเกี่ยวอะ
ฮะ ยังยังไม่ได้เอามารถ
รถใส่ข้าวพี่
รถอันนี้ยังไม่ได้เอามา เอาทำไมทำไมพี่อันนี้ไม่ได้วะทำไมพี่เปิดร่มไม่ได้อะเกม
อ่าผมไปแล้ว พี่กดไม่โดนหรือเปล่าพี่ผมเปิดได้แล้วนะ
สอยอ้ายเนี่ย ซอยอ้ายเนี่ยซอยอ้ายเนี่ย
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมไปจอดตรง
เปิดลมไม่ได้ แดดร้อนนะนี่โห ต้องพับอุ้มก่อนหรือเปล่าวะ
พี่ผมมี ที่หนักกว่านั้นครับ
ไหนพี่
อะไรอะ
พี่ต้องกางร่มตรงไหนอะ
ตรงโน้นอ่ะต้องขึ้น
รถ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 เกี่ยวผมพังครับ
เองไปหมุนไง
อ้าวรถกิ่งฮะ
ซื้อมาซื้อใหม่ <laughs> ซื้อใหม่เดี๋ยวพี่ซื้อร้านค้าให้แถวนี้
แล้วนี่ไงพี่มาแล้วนะ
เปาอย่าเปาอย่าเลี้ยวเปาอย่ากดเลี้ยวหมุนค้างนะ
ไปครับ
เดี๋ยวมันจะพัง อ่ะซื้อซื้อใหม่ได้เลย เดี๋ยวได้พี่ขึ้นรถก่อนเดี๋ยวค่อยขายนะ เดี๋ยวขายผิด
ไปครับ
มาแล้วมาเดี๋ยวเราพร้อมนะฮะ โอเค ก็
ประเดิมก่อนเลยนะผม
ขายได้เลย
ไล่เรากว้างกว่าเพื่อนเลยนะ ที่ไม่มีเว้าของเราไม่มีเว้านะทุกคนนะ เฮ้ยแบบนี้ลื่นนะทุกคนเนาะไม่แหลกแบบนี้ไม่แหลก
เลื่อนๆเดี๋ยวลองไปใส่ดิน
เพราะว่าคอมเราแรงไง
เดี๋ยวพี่ลองใส่ดินดู ไม่รู้ว่าใส่ได้ไหมนะ
โอเคครับผม
ไหนพี่ผมซื้อใหม่นะไม่เห็นอ่ะ
แบบนี้มันไม่มี
นั่นไงหนุ่นจอดอยู่ตรงถนน <laughs> เห็นหรือยัง
ไปครับ
จริงไม่ใช่แล้วขึ้นรถแม่อีกแล้วนี่
ฮะ อะไรวะ ก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เปาลองซื้อรุ่นอื่นดู เปาลองลองซื้อรุ่นอื่นดู
เจ้าช้างอาจจะช่วยได้นะ
เออลองลองขับช้าช้างดู มันมันพังอ่ะแบบว่ายังไงแบบเวลาเรากดเลี้ยวค้างให้รถมันหมุนรอบนึงหรือว่าสองรอบอ่ะมันจะมันจะพังไปเลย เราต้องแบบพยายามแบบตอนเลี้ยวต้องแบบปล่อยตัวตัวตัวเลี้ยวอ่ะ
ไปครับ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้พี่ไม้ไม่กดแต่เหรอพี่
ลื่นลื่นลื่น โอ้พี่กดตั้งแต่ก่อนเกมอีก
โอ้ค้างค้างค้างเปาซื้อรถเปาน้องเปาซื้อรถนะครับผม
ซื้อรถซื้อรถ โอ้ไล่ไล่เล็กกว่าเพื่อนนี่จะเสร็จก่อนเพื่อนหรือเปล่าเนาะ <laughs> เดี๋ยวดูครับ
โดนล้อนะเปาโดนล้อนะ
ไม่โดนครับไม่มีล้อมีแต่แท็กรถเกี่ยว
นี่ไงเอ้ยขับได้แล้วน่ะเออเวลาเลี้ยวเออเวลาเองเลี้ยวอย่างนั้นอ่ะเองห้ามกดแบบกดแช่อะ
<laughs>
ให้มันครบรอบอ่ะอย่าอย่าให้มันครบรอบเดี๋ยวมัน
แค่พังแล้วบอกครับ
มันจะเป็นเหมือนเมื่อกี้ <coughs> มันเป็นบั๊กอะไรไม่รู้รถเกี่ยวเลยเป็นทุกคัน
ไปครับ
เข้าใจเหมือนกัน อันนี้เราจะใช้รถคันไหนขนข้าววะนี่
ไปเรียก อะไรพี่ข้าวผมจะเต็มแล้วนี่พี่พี่รู้ไหม
อุ้ยจะเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซื้อให้
เอารถใหญ่มาเลยก็ได้นะพี่
อุ้ยสามคันไม่เต็มหรอกเชื่อพี่
หกล้อหกล้อ
ไม่มีหกล้อของข้าไม่มี
<laughs>
พี่ไม่ได้ทำมา
แสดงว่าเราเราละเลยมากไงพี่ตายละเอ้าแล้วใครซื้อรถเกี่ยวอีกแล้วเหรอ
เปล่า แม่งเอาสองคันเหรอ
แล้วเองไม่เกี่ยวอ๋อจะไปเปิดบอทเหรอ
มันพัง <chuckles>
อะไรเองไปกดเลี้ยวเหรอไปกดเลี้ยวซ้ำเหรอกดเลี้ยวแช่เหรอ
พังเหรอ เพราะพี่ยังไม่พังเลยเนี่ย
ไม่มันมันไปกดเลี้ยวแช่ไง
<chuckles> เอ้า
เอ้าเขายังไม่ทำอะไรจริง
นี่วิ่งมาดีๆเนี่ย
พังอีกแล้ว
ซื้อเจ้าช้างดู
ไล่เองไล่เองเป็นไรหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าแบบว่ายังไงอ่ะแบบ ถ้าตัวละครไหนแบบ เรียกว่ายังไงวะจะอธิบายยังไงดี ถ้าถ้ามันพังแล้วอ่ะมันจะแบบมันจะบั๊กแบบนี้แหละ
ตายแล้ว
<laughs> จะได้ จะได้เกี่ยวไหมนี่ <laughs> วิ่งไปนู่นแล้วดูดิ โอ้ตายแล้ว ไล่น้อยกว่าเพื่อนนี่เดี๋ยว
จะได้เกี่ยวเมื่อใดเนาะ พี่ไม้ถึงไหนนะพี่
ก็อยู่ข้างๆเกมนี่แหละ
โอ้โหพี่ไม้เขา กำลังเก็บเป็นหน้าไปนะผมเรานี่ขับวนเลยนะเหมือนสมจริงนะผม ของจริงนี่คือแบบถ้าไล่นามันตรงครับผมเขาก็จะไถไปทีเดียวครับข้ามคันนาเรื่อยๆแล้วก็หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆนะพี่ ถ้าแบบนาไหนที่แบบที่เขาบอกว่าแบบ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าคันไถนามันจะพังนะพี่
อ่า
รถเกี่ยวข้าวก็จะเหยียบยาวเลย บ้านผมก็แบบนี้แหละรถเกี่ยวข้าวยาวยาวแล้วก็หมุนตีท้ายนาก็วนกลับมาใหม่แล้วก็วนแบบนี้เรื่อย
ไอ้หมุนไม่ได้หมุนปุ๊บรถพังเหมือนเปาอ่ะ เปาไม่รู้เกี่ยวได้ยังนะ
ๆบางเกี่ยวพี่เปาอะ
จะพังอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้รถนี่
<laughs>
วันนี้ไม่ใช่วันของเปา
โอ้เจ้าช้าง
<laughs> วันนี้วันนี้น่าจะไม่ใช่วันของเปา
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันแล้ว
ข้าวผมจะเต็มอุ้งแล้วนี่พี่
นะ
ข้าวผมจะเต็มจะเต็มอุ้งแล้วนี่
โอ้ให้เต็มก่อนเถอะ
เจ้าช้างมันใส่ข้าวได้น้อยอยู่แล้วพี่น้อยกว่าพวกพี่
เกมได้เท่าไหร่ล่ะพี่ได้สี่สิบสามอ่ะ
ผมไม่ได้ดูเลยแต่ใกล้เต็มแล้วตอนนี้มาขึ้นมานี่แล้วพี่ขึ้นมาอุ้งข้างบนแล้วนี่
ประมาณเจ็ดสิบหรือเปล่าเกมเกี่ยวตั้งแต่ก่อนเพื่อนนะ
แล้วผมซิ่งไงเต็มไว
นี่
เดี๋ยวจัดอะผมบอกเลย อ้าวเต็มแล้วนี่ข้าวผมเต็มแล้วนี่
เดี๋ยวแล้วเหรอ
ใช่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จอด
รถขนข้าวครับต้องการรถขนข้าวครับ
จะจัดให้ครับผมรถขนข้าว
วิ่งใส่รถเทรลเลอร์เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รถขนข้าวเดี๋ยวดูก่อนว่ามีคันไหนขนข้าวได้บ้าง ต้องการคันไหนขนข้าวครับ เกมมันไม่มีรถขนข้าวอ่ะ
<laughs>
อ้าวไม่มีจริงๆนะเอาเอาเอารถไถขนได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อันนี้ก่อน
ไม่ได้พี่
ได้โถเดี๋ยวจัดให้
มัน นี่ไงพี่ S S สิบสองล้อ S เจ็ดร้อยไงพี่
ฮะ
สิบสองล้อ S เจ็ดร้อยคันใหญ่ไง
แขนมันถึงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
อันนี้นี่อ่ะ
<laughs>
แป๊บนึงรอรอแป๊บ
โอเคครับผม ก็นี่ไงพี่ไอเดก้าสองเจ็ดไอดัมสีฟ้าของพี่ก็ข้อเกษตร
รออายแป๊บหนึ่ง แล้วก
อ่าทุกคน็
อ่าตัว ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยววะ นี่ตัวนี้ โอเค เดี๋ยววะ
ใช้หางฝรั่งเอาพี่
ใช่ใช่อ่ะไหนวะอยู่ไหนวะเอานั่นอ่ะ
เฮ้ยหางอันนี้มันไม่ใช่นี่หางอัดฟางอะไรไม่ใช่เหรอพี่
ไม่เกมเกมลองเชื่อมดูก่อนพี่ใส่อยู่วะนั่นน่ะ ให้พี่ขับ
มาจอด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 พี่
อ่าโอเค
เฮ้ยได้อยู่อ่ะทุกคน
เอามันมันก็เป็นที่ขน
จริงๆมันเป็นหาง
เวลาดำมันก็ดำได้
มันเป็น ก็เลย
โอ้ไปแล้วเอ้ยเราไปขับของเราดีกว่าลืมลืม ลืมหน้าที่เลยเลยนี่ ไปลุยกันต่อครับผมอีกเยอะเลยอ่ะโอ้โห
รอนะผมตอนนี้เราต้องรอข้าวลงให้หมด
เกี่ยวได้รอบที่สี่เองอ่ะ อีกเยอะเลยว่ะ ของเกมมันเต็มไวจัด
ใช่พี่เจ้าช้างเสน้อยพี่ โอเค ไปครับ เรื่อยๆนะทุกคนนะตอนนี้เราก็เรื่อยๆเลยไม่หมื่นวิวสักทีอะคลิปใหม่อะตั้งแต่ผ่านกดมาไม่มีแตกหมื่นเลยอะ
อืม
ใกล้เต็มอุ้มแล้วของผมนี่
แต่ช้างมันเต็มไป
ขนาดเกี่ยวทีหลังพี่ไหมนี่
โอ้ดูอุ้มรถพี่ก่อน
เดอะฟาสครับเดอะฟาส
ข้าวทำมันแห้งๆอยู่เนาะนิดนึง
ใช่พี่
แต่ว่าวิ่งไวอยู่นะนี่
ใช่ครับผมเพราะผมก็ผมก็วิ่งไวมากพี่ตอนเนี้ย
จะวิ่งทำไมล่ะครับพี่ไม่ขับรถล่ะ
เออ อ่ะอันนี้อันนี้เล่นมุกหรืออะไรครับ
<chuckles>
<laughs> นะครับ โชคดีรถเรามันซิ่งไง
รถใครซิ่งก็มาเกี่ยวช่วยหน่อยเด้อ เนี่ย
โอ้ใกล้หมดแล้วนี่ใกล้เสร็จแล้วของผมนี่
รถใครซิ่งก็มาเกี่ยวช่วยหน่อยนี่ เอ
รอเสร็จกันพี่ยังไม่เสร็จกันสักคนเลยพวกผมอ่ะ
เออ คิดว่าจะเสร็จไหม
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จทีของผมอ่ะ ยังไงหน้างานวันนี้เราต้องเสร็จนะผม
โอ้ให้เสร็จสักงานดีกว่านะ
อ่ะใช่พี่ไม่เคยเสร็จสักงานนะเรา
หมายถึงเราอะ เหยียบข้าวเละหมดแล้ว อ่านี่ครับ
อ่า ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้แล้วเหรอ ดูทรงแล้วพี่จะเสร็จ
ใช่ครับผมใกล้
ทีหลังเพื่อนหรือเปล่าวะเนี่ย
ผมใกล้เสร็จแล้วนี่
อีกยอมนึง
แล้วก็หมุนติ้ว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 อยู่เขาทำอะไรนะครับ
อันไหนแล้วพี่นี่เหรอ
สีฟ้าฟ้านั่น
เก็บนี่ไงตรงแหว่งนี่ไงของพี่มันมีแหว่ง
<chuckles>
แหว่งอยู่แปลงเดียวนี่
นี่แหละครับผมที่ผมไม่เอานาที่ผมไม่เอานาแหว่งเข้าแบบนี้แหละครับพี่
เยอะเลย อ๋ออุตส่าห์เสียสละให้เลือกก่อนได้นี่
<laughs>
โอ้เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็นปากเกี่ยวของฝรั่งเลยนะ บอกเลย
ลูดทีเดียวสองลูดทีเดียวสองรอบเจ็ดสองรอบจบพี่
รูดทีเดียวเสร็จอ่ะ เออ
อะไรอะเปาทำอะไรอะ
เกี่ยวข้าวครับ
รอบหน้าเรามาตีดินไหมพี่
ได้ได้ได้
เพราะตีดินเราหายจ้อยไปไหนไม่รู้อะพี่หาไม่เจอ
ยังอยู่อยู่นะของพี่นะแต่ว่าจำชื่อไม่ได้ละมันชื่อว่าปานเจริญอะไรสักอย่างแหละ
สักวันเรามาตีดินกันดีกว่าครับผม
ต้องตีดินตอนฝนตกอ่ะต้องทำให้มันฝนตกอ่ะถึงจะตีมัน ลดลมๆหน่อย
อ่า ใกล้เสร็จแล้วพี่ของผม
มาช่วยด้วยนะครับ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวผมอีกนิดเดียว โอ้ของพี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนี่
ใกล้ตรงไหนวะ
พี่เหลือน้อย
อีกตั้งเยอะ
พี่เหลือน้อยกว่าผมอีกของผมอย่างใหญ่เลยนี่เหลือเยอะเลย อ่าเรื่อยๆครับผม ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน ข้าวก็จะเต็มแล้วนี่ จะได้อุ้งที่สองแล้วนี่ทุกคน
อุ้มแรกยังไม่เต็มเลยนี่รถพี่นี่
รถรถพี่มันใส่เยอะเนาะ อ๋อผมใกล้เต็มแล้วเนี่ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว ของพี่ไม้ก็ใกล้หมดแล้วนี่
ยังครับเหลือเยอะเลย เหลือเยอะเลยครับ ของเกมอะเหลือน้อยมาก
ผมว่าพี่เหลือน้อยกว่าผมนะหรือว่าภาพมันไม่โหลด
โอ้ ขอลองอย่าเต็มอุ้มก่อนแล้วกัน
ข้าวจะเต็มอุ้งละ
ของพี่อุ้มเดียวเกือบเสร็จอะโอ้ยแบบ โคตรสุดอะ เนี่ยเห็นไหม
เต็มมะนี่ เต็มอุ้งพอดีพี่รถผมอ่ะ
เท่าไหร่แล้ววะ เก้าสิบเจ็ดเหรอโอ้ เดี๋ยวจะเต็มแล้วนี่ของพี่
โอ้พี่ไม้ก็ใกล้จะหมดแล้วนี่
อีกนิดเดียวนี่
ของผมเหลือเยอะกว่าพี่อีกนี่ ของเปาเหลือเยอะสุดอ่ะ น้องเปาไม่ได้เกี่ยวสักทีอะทุกคนนะ
โอ้ยข้าวเต็มอุ้ม โอ้ของเกมอันนี้เหรอ ของเกมเหลือนี่นี่หวะ
ของผมเต็ม
โอ้จะเสร็จแล้วของพี่เหลือนี่เหลือเยอะกว่า อย่างเกมวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเสร็จแล้วนะ
รอบนี้น่าจะได้สักครึ่งน่าจะได้สักครึ่งอุ้มอะพี่แต่ก็น่าจะหมด
อืม
ไม่ถึงครึ่งที่ไม่ได้ไม่ถึงครึ่ง
ไอ้ อ๋อรอประมาณยี่สิบวิ
เดี๋ยวผมเสร็จแล้วผมไปช่วยเปาต่อนะพี่รู้สึกว่าน้องเปาเรานี่เหลือเยอะเลยนะ
ได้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 
เขามัวทำแต่เขามัวแต่ทำอะไรไม่รู้อ่ะนะเปาอ่ะ
ได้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  <laughs>
<laughs>
ธรรมดาครับธรรมดาเปิดฤดูกาลหนูมันกัดสายไฟ
หนูกัดสายพาน
มันมันจอดนานไปหน่อยครับเปิดฤดูกาล
เออ โอ้ กัดสามคันเลยนะ
<laughs>
ไม่ไม่คิดจะดูแลรถหน่อยหรอ ถามจริง
โอ้เก่าเก็บอะ
<laughs>
รถรถจอดครับผมรถจอดอะใช้งานนิดเดียวอะไรเงี้ย
พอดีทุน ทุนน้อยครับทุนน้อย หวังว่าจะมาเกี่ยวแปลงนี้ไง
รถใช้งานน้อยทุกคนนะ
ว่าจะมาเกี่ยวเอาเงินไปซ่อมอะสิ
อืม
ได้แค่ค่าซ่อมมากำไรอยู่ไหน
ขาดทุนแล้วครั้งแรก
กำไรอยู่ไหนอะ เออ
กำไรอยู่ข้อมือครับ
<laughs>
เออ
อ่าเสร็จแล้วนี่หว่าเสียเกม
ใกล้หมดละ ใกล้อีกนิดนึงครับผม ไปอีกรอบนึง แล้วผมไปช่วยเปาต่อ
โอ้ถ้าจริงๆนะถ้าพี่ไม่ติดเอาเอาไปเทนะพี่เสร็จก่อนเกมนั่นนี่ เชื่อไหม
<laughs> ใช่ไหมเขาเสร็จแล้วทุกคนนะเรามาช่วยน้องเปาต่อครับผมไล่ด่าน้องเปาดีกว่า เฮ้ยแถวนี้พอดีเลยเปาพี่มาช่วยเองละ นี่พี่ไปละสุดท้ายเลยนี่ เฮ้ยยังเหลืออยู่อ่ะนิดเดียวเปา ฝากเก็บรายละเอียดด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บ
<giggles> เฮ้ยได้ด้วยว่ะ
จุ๊กรอดด้วย
อ่าเรียบร้อยเสร็จแล้ว
ไปทุกคนไปเทดีกว่า เข้าไปเทอุ้มดีกว่าไปเทรถดีกว่าทุกคนนะอุ้มเต
เสร็จเสร็จหมดทุกคนแล้วเนาะ
ใช่พี่
โอ้เสร็จพร้อมกันเลยว่ะ
เอ้า ติดต้นไม้ด้วยอะไรเนี่ย แล้วเทรลเลอร์ผมมันไหลอะละถอยหลังเหรอ เออ
ไม่รู้อ่ะของของพี่ไม่ไหลนะ
มันปิดทางอะ
นี่
ทำอะไรกันเนาะ
โอเคโอ้โหเสร็จแล้ว โคตรเอาอ่ะ
พี่ไม้ผมจะชน
โอ้ของเกมเกี่ยวไม่เสร็จนะนี่เกมเหลือต้นหนึ่งอ่ะนู่นอ่ะสองต้นสามต้นนู่น
ไม่ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับผมเจ้าผม
โอ้แสดงว่าเกี่ยวไม่เสร็จอ่ะดิ
เก็บกุ้งก่อนเก็บกุ้งก่อน
โอ้ตายแล้วมาจอดโชว์โกโก้ดีกว่าไหม
อ่า
นี่ จอด อ่าโอเค
ไปไปเปาดับเครื่องดับเครื่องรถดับเครื่องรถ
ใช้ได้ใช้ได้เลยนะทุกคน อ่าโอเค กดอุ้มทิ้งไว้ก่อนขี้เกียจ โอ้ยสุดจัดนะทุกคน นี่ครับ
โอเคครับผม ประมาณนี้วันนี้ นะพี่
อ่าเสร็จทั้งสามแปลงสามสิบไร่ครับผมเสร็จนะเสียเกมเกี่ยวไม่เสร็จครับนี่เหลือกี่ต้นนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต้นนู่น ตั้งเยอะโอ้ตายแล้วเกี่ยวไม่เสร็จ
โอ้โห เวอร์พี่เวอร์
<laughs> อ่ะโอเคครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปเกี่ยวข้าวนะก็เปิดฤดูกาลเกี่ยวข้าวเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ อ่าเข้าสู่ช่วงฤดูกาลเกี่ยวข้าวเนาะใน หลายๆที่เนาะนะครับ โอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมกับทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ